ปลาดุกปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก เบิ้ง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  โอ้ยนะครับโอ้โอ้ล่มล่ม เห็นกบครับพี่น้องกบกบ บักเอฟครับบักเอฟ ครับผม สวัสดีครับนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเป้ยบักส้มป่อย Channel นะครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาใส่เบ็ดอีกนะครับมื้อหนึ่งนะครับผม มื้อนี้ได้เบ็ดมาสามสิบหลังนะครับ คลิปก่อนเอาเบ็ดไปสี่สิบนะครับ ใส่เกือบบ่แล้ว <laughs> ค่ำนะครับมันค่ำใส่บ่แล้วมื้อนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นสามสิบหลังนะครับ มาลองเบิ่งหมายใหม่ครับพี่น้อง ฝนตกมาน้ำมันขึ้นนะครับ ข้างๆนี่เป็นฝายนะครับเป็นฝายทางนี้ก็เป็นฝายนะครับมาลองเบิ่งหมายใหม่นะครับ ว่ามันสิมีปลาบ่นะครับเดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ หลังแรกนะครับผม เอ่อเหยื่อที่ใส่ก็เป็นเหยื่อไส้เดือนคือเก่านะครับ เพราะว่ามันหาง่ายครับผม เหยื่อไส้เดือนหาง่ายเสียบง่ายนะครับ ลองเบิ่งนะครับว่าปลาสิมาหรือยังนะครับสิมีปลาหรือยัง ใส่ฝายเป็นแปลนนะครับ มื้อวานนี่ผมมาย่างเบิ่งนะครับเห็นปลามันบ่อนอยู่นะครับ แต่บ่ฮู้ว่ามันสิกินเบ็ดบ่นะครับ ลองเบิ่งนะครับ สิมีปลาบ่น้อนะครับ ครับผม ปลามันสิมาแล้วบ่น้อ น้ำฝาย บ่ได้ใส่เบ็ดห้วยนะครับมื้อนี้ใส่อยู่ฝายนะครับ ฝายหญ้าป้อง ปลาห้วยกับปลาฝายมันสิ คือกันบ่นะครับ โอ้ มือเกือบล่ม อ่ะครับพี่น้องมาเบิ่งเบ็ดหลังนี้นะครับนี่ ใส่ยังบ่ทันแล้วนะครับมันแต่ใส่ได้สี่ห้าหลังนะครับ รู้สึกว่ามันมีการดึงแล้วครับ <laughs> มาลุ้นนำกันครับผม มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ปลาหยังนะครับนี่ โอ้ ถึงละโอ้ นะครับ ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก <laughs> โอ้ย ใส่มาทันแล้วสำคัญผมได้ใส่ได้หาหลัง ปลาดุกเฮ็ดแล้วครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ทั้งพี่อีกครับพี่โอ้ใส่เบ็ดฝายครับ พี่ดึงอีกแล้วครับดึงอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมาให้พี่น้องเบิ่งอีกก่อนนะครับปลาหยังนะครับ นะครับ โอ้ยมันกินมันหลอนซื่อๆนะครับตัวนี้ หยังนะครับ โอ้นะครับผม ปลาดุกมาแล้วครับ นะครับเดี๋ยวปลดปลาดุกนะครับพี่น้อง โอ้แต้มแรกมาแล้วครับ แต้มแรกนะครับ กินบ่ค่อยเลิกปานใดครับ แต้มแรกครับพี่น้องปลาดุก ใส่ป่นนะครับ บ่ได้เอาถุงมานำ นะ ใส่ทั้งฝั่งฝายหญ้าปองนำนะครับ นะครับผมใส่ทั้งนี้นะครับ น้ำพึ่งมาครับทั้งนี้ก็ได้นะครับ บ่ฮู้ว่าสิมีปลาบ่นะครับ เอามาลุ้นนำกันครับมื้อแลง เสียบบ่อยากเข้า ครับผม มื้อนี้ก็มาผู้เดียวอีกคือเก่านะครับพ่อใหญ่ทองยังบ่ทันว่างนะครับมื้อนี้ก็ได้นะครับ ครับผมลุยเดียวเบิ่งนะครับ มันๆนะครับ อ่ะครับผม ก็สิใส่ให้พี่น้องเบิ่งอีกหลังนี้หลังสุดท้ายนะครับใส่ให้เบิ่งอีกหลังสุดท้ายนะครับ เพราะว่า มันสิบ่แล้วนะครับ เดี๋ยวจังมาลุ้นนำกันนะครับบัดยามยามเลยนะครับ ยามมายามเลยนะครับ โอ้เหี่ยหล่นแล้ว ไปครับผม ใส่เบ็ดแล้วนะครับ ยามกลับครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้นำกันเนาะ สายมันคือดึงมาทั้งทีนะครับ เป็นจั่งใด ถืกบ่ โอ้ยของ โอ้ย หลุดนะครับ โอ้ยนะครับ ยามกลับนะครับ หลุดหลุดนะครับ มาครับพี่น้องบาดนี้ มายามเบ็ดนำกันนะครับ กำลังสิพาไปยามเบ็ดนะครับ เบิ่งหลังแรกนะครับ คือบ่หลังนี้นะครับ บางคำหันมันดึงอยู่ได้หลังนี้นะครับ โอ้ยหลอนนะครับ มาครับผม หลังต่อมานะครับ หลังนี้บางแรงหันถือปลาดุกนะครับ โอ้หลอน พี่น้อง หลังนี้ครับ คือบ่เนาะสิมานบ่เนาะนะครับ โอ้ย หลอนอีกแล้วนะครับโอ้ยหลอนดีขนาด เบิ่งหลังนี้ครับผม คือบ่ โอ้ยสายคือย่านๆแท้เนาะ โอ้ยหลอน ใส่เบ็ดไฟแนวนี้แหละครับหลอนนะครับ บ่หมานก็อย่าว่ากันเด้อนะครับมาลองไม้ใหม่นะครับมื้อนี้ โอ้ยมีจีรีนะครับ <coughs> มีแต่หลอนกับหลอน ปลาซิวบ่ตอดนะครับ หลังนี้เป็นจังไดครับโอ้ หลอนคือกัน โอ้ ปลาบ่ โอ้ ขึ้นมาอยู่เทิงสิปลา คือบ่กินเบ็ดนะครับ โอ้พี่น้อง บ่หมานเลยนะครับ นะครับโอ้ยหล่อนนะครับผมหลังสุดท้ายก็ได้ ไปครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้าจังมาเบิ่งนำกันนะครับ นะครับพี่น้องผมเห็นกบครับ กบกบพี่น้องกบเดี๋ยวสิไปคุบกบให้เบิ่ง นะครับ เห็นกบครับพี่น้องกบกบ บักเอฟครับบักเอฟ เอา ใส่เบ็ดบ่หมานนะครับมื้อนี้หมานกบครับพี่น้อง นี่ อะ ใส่เบ็ดบ่หมานหมานกบนะครับ โอ้หักขาบ่อยากได้ อ๋อ นะครับ <laughs> อ่านะครับผม กบครับ ถือว่าหมานด้วยกันนะครับมื้อนี้บ่ได้ปลานะครับ บ่ได้ปลาแต่ว่าได้กบนะครับ อ่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ใส่เบ็ดบ่หมานนะครับแต่ว่า ตอนกลับขึ้นมามาพ้อกบนะครับ <laughs> โอ้ตัวใหญ่เติบนะครับนี่จนหักขายากนะครับ ได้บักเอฟตัวนึงนะครับมื้อนี้นะครับผม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าจังมาเบิ่งปลานำกันนะครับว่าสิได้อีกบ่นะครับ ถ้าบ่ได้บ่หมานก็บ่เป็นหยังเนาะครับเนาะมื้อนี้ได้ปลาดุกตัวนึงกับกบตัวนึง ก็ถือว่ามันหมานนะครับพอได้ป่นนะครับ ครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับ บัดนี้ไปยามเบ็ดนำกันครับผม ไป อ่ะครับ มาเบิ่งหลังแรกนำกันครับ โอ้คือมิดซีรีแท้เนาะบัดนี้เนาะ โอ้ หล่อนครับพี่น้องมาทั้งฝั่งหญ้าป้องนะครับ เอ้อเอ้อเอ้อ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งเบ็ดครับเบิ่งเบ็ด โอ้ยนะครับพูนนะ เห็นบ่ครับเห็นบ่ครับปลาหยังเนาะบาดนี้ ทางฝั่งหญ้าป้องเอ้อปลาดุกปลาดุกครับพี่น้องปลาดุก เบิ่ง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  โอ้ยนะครับโอ้โอ้ล่มล่ม โอ้หงายเลยผม โอ้ปลาดุกใหญ่ครับ โอ้ย เบิ่งห้อยผมเหมือน โอ้ นะครับ โอ้บิ๊ก โอ้ยทางฝ่ายหญ้าป่องนะครับ น้ำมันสีดำดำ ปลาดุกก็ออกตัวดำๆนะครับอู้นะครับ เอาแต้มแรกยังมือเศร้ามาแล้วครับผมพี่น้อง เบิ่งเดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับปลดปลาก่อนครับบัดนี้ โอ้ย เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้ย โอ้เงียงหักได้บ่เนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ โอ้ยนะครับ กินบ่เลิกปานใดตัวนี้ ปลดได้บ่ล่ะ มันกินเลิกนี่ โอ้ โอ้ ครับผมแต้มแรกครับยามมื้อเช้า นะครับ อ่ะครับ อ่ะครับพี่น้องมาลุ้นหลังนี้นำกันนะครับ เห็นบ่ครับ เบ็ดสายโกงเข้ามาในเลยนะครับนะ นะครับนะเดี๋ยวผมลงไปเบิ่งนะครับ ถืกหยังอยู่บ่ ของ โอ้ หลุดแล้วนี่ ครับหลังนี่ สายคือเป็นจังซี่ โอ้ ของหญ้า ปลาดุกแล้วไปครับผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งเบ็ดหลังนี้ครับ โอ้ยนะครับนี่นี่เห็นบ่ นะครับ ผมบ่มีหม่องวางกล้องนะครับ เบิ่งนะครับพี่สายเบ็ดมาพี่นะครับ เป็นหยังน้อ โอ้ย เอียนครับพี่น้อง <laughs> โอ้ เอียน อ้าวแต้มที่สองยามมื้อเช้าครับผม แม่นหยังมาจ่อมันล่ะพุ่นน่ะโอ้ยนะครับจนเวิร์กเบิดนะครับ มันอยู่เทิงคันนะครับบ่มีหม่องวางกล้องนะครับ แต้มที่สองเป็นเอียนนะครับแต้มที่สองยามมื้อเช้านะครับ โอ้หลังนี้ก็เงียบ หลังนี้ก็เงียบเนาะ โอ้หลังนี้เด้ โอ้หลังนี้ก็เอ้า คือไปของอยู่ใต้เนาะบัด เงียบจีรีครับหลังนี้ก็ได้ เบิ่งหนองหญ้าปองอีกหลังนึงนะครับ โอ้ ฟังทั้งหญ้าปองนะครับหลังนี้หลังสุดท้ายแล้วนะครับฟังทั้งหญ้าปองนะครับ สายมันคือเขามาทางไหนเนาะหลังนี้เนาะ โอ้ <laughs> ร้อน โอ้ยหลังนี้ก็เงียบ ร้อนดีขนาด ครับ หลังสุดท้ายนะครับ โอ้ย บ่ถืกนะครับ หลังสุดท้าย อ่ะครับพี่น้อง ก็มาสรุปแต้มยามมื้อเช้านะครับ อ่านะครับผม ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับถือว่าใส่บิ๊กๆนะครับ แล้วก็เอี้ยนตัวหนึ่งนะครับผม ยามมื้อเช้าบวกมาอีกสองแต้มครับผม เมื่อคืนนี่มายามบ่ได้จักโตนะครับพี่น้องเมื่อคืนนี่ แต่ว่าโชคดีแน่นะครับตอนกลับนะครับไปพ้อกบนะครับก็เลยได้กบตัวหนึ่งนะครับ ก็ถือว่านับแต้มเนาะพี่น้องเนาะ กบตัวหนึ่งครับผมไปเดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งทึ่งเถียงครับบัดนี้ ครับผมสรุปแต้มยามมื้อเช้านะครับได้ ปลาดุกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ เอียนตัวหนึ่งนะครับกบนี่ได้แต่มื้อคืนนะครับ ปลาดุกตัวใดมื้อวานนี้ต้มป่นไปเรียบร้อยครับพี่น้องกินข้าวแลงไปแล้วนะครับ ตอนไปยามเบ็ดนะครับ สรุปแต้มก็คือ ได้ทั้งเบิดสี่แต้มนะครับรวมกบนำนะครับผม ถ้าพี่น้องถูกใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเป้ยบักส้มป่อยนำเด้อครับเด้อ ครับผมขอบคุณหลายๆครับ